กินอาหารนะ หมดแล้วเนี่ยเราก็จะต้องจ่ายเงินค่าทานอาหาร อันนี้เราไม่มีแต่ตังค์เราก็ต้องใช้แบงค์ห้าร้อยแลก แล้วก็เขาก็จะทอนมานะครับทอนมาเสร็จแล้วเราก็จะต้องฆ่าเชื้อ เขาเขาบอกว่า เชื้อไวรัสเนี่ยมันติดที่ธนบัตรเนี่ยได้ห้าวัน ลูกบิดประตูยังก็ต้องแปดชั่วโมงมันอยู่กับเราห้าวัน สมมติเรารับมาแล้วเราใส่กระเป๋า มันเชื้อโรคมันก็ติดในกระเป๋านะเข้าไปในกางเกงเข้าไปในอวัยวะนี่ดูว่ามันเข้าไปได้นะ เออแล้วมันจะเข้าไปทางไหนอ่ะเออเราต้องคิดคิดไปไว้คิดคิดไว้คิดไว้ มันเข้าไปใน ในจูเงี้ยตายเลยนะเข้าไปในก้นอย่างเงี้ยโอ้โหลองคิดดูแล้วกันมันจะเป็นยังไง นะใส่ทั้งสองที่
นี่แต่มาใส่ไปด้วย
เออข้าว กะเพราไข่ดาวนะ เราต้องแอลกอฮอล์นะ
เอา
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์วางตรงนี้เลยฮะ
เอาไหมลวกใส่เลย
ลวกเลยดีไหมใส่หม้อเลยนะดีไหม ได้ได้ครับต้องฆ่าเชื้อโรคป้องกันไวรัสมันอยู่ในแบงค์เนี่ยห้าวันฆ่าเชื้อโรคไว้ แอลกอฮอล์
ของน้องพี่โอเคแล้วแล้วใช่ไหม
เสีย เสียเสียค่าแอลกอฮอล์ให้แล้วเนี่ยเสียเสียเสียค่าแอลกอฮอล์ ขวดละสี่สิบห้าบาท ดีกว่าไปเสียค่ายาไวรัสนะนอนโรงพยาบาลมากกว่าเข้าใจป่ะเสียน้อยไม่ยอมเสียกัน เนี่ยเห็นดำๆเนี่ยเชื้อโรคผมไม่รู้เนี่ยไม่แน่ใจ สีก่อนปึ๊ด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 แล้วอุ่นใจ นะฮะที่ไวรัสก็อย่ามาหาผม นะครับผมไม่ได้กลัวนะแต่ถ้ามีกรรมกันมาก็ มาเลยมาเลยยินดีนะพี่ ผมก็จะได้ไปเกิดใหม่ที อืม ลืมใจ ร้านนี้เขาด้วยนะ เท่าไหร่จ๊ะ อ่าไม่ต้องทอน ไม่ต้องทอนฆ่าเชื้อโรคให้แล้วนั่นน่ะไม่ต้องกลัวนะปลอดภัยไวรัสไม่มี พ่นแอลกอฮอล์ หอมด้วย เออทอดได้เลย <laughs> เห็นไหมเราต้องฆ่าเชื้อโรคนะฮะจะได้ปลอดภัยนะแล้วเราก็มาใส่ในกระเป๋าตังค์ ใส่ในกระเป๋าตังค์นะครับอย่างนี้ ใส่เรียงแบงค์เนี่ยต้องเรียงนะเรียงจากแบงค์เก่าไปก่อนแล้วก็แบงค์ใหม่ใช้ทีหลัง นะครับ แล้วก็ฉีดฆ่าเชื้ออีกทีหนึ่งเพื่อความปลอดภัย นี่ปึ๊ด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 นี่ ใครไม่ทำผมจะทำจำไว้ ผมไม่ได้กลัวตายนะแต่เราต้องป้องกัน โชคดีทุกคนขอให้ปฏิบัติ ตนให้ตามนโยบายรัฐบาลเขานะจะได้ปลอดภัย โชคดีโชคดี